ไข่เยี่ยวม้าจ้ะ ว่าจะยำกินไม่ได้ยำสักที กินมันแบบนี้แหละพี่น้อง อืม มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ปากหวานเนาะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเอกแล้วนะคะ ในช่อง Lifestyle Thai rang Channel แล้วก็ Lifestyle Thai rang แฟนเพจด้วยจ้าเด้อ มาเด้อ มาจ้ะ มากินตำแตงกันนะคะวันนี้ ตำแตง กุ้งสะดุ้ง สะดุ้ง กุ้ง กุ้ง กุ้งสะดุ้ง แล้วก็ ไข่เยี่ยวม้า ปีที่แล้ว พี่น้อง ซื้อตั้งแต่หลายเดือนเมื่อปีที่แล้ว มันจะหมดอายุเดือนนี้ <laughs> เดือนพฤษภา ก็อีกนานอยู่ค่ะ แต่จะกินค่ะวันนี้ จะเอามากินนะคะ แล้วก็ขนมจีน ขนมจีนต้ม ขนมจีนลวกนะคะ มาค่ะ น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง แล้วก็มีอีก แซลมอน แซลมอนจ้ะ เอาลาด เห็นบ่เนาะ เอ้าบ่เห็น เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง อืม แซลมอน อันนี้คือเอาคลุกกับ มา โอ้ย เอาคลุกกับน้ำส้มตำจ้ะ เอาน้ำตำแตง เอาคลุกกับน้ำตำแตง น้ำแตง เออ ตำแตงนั่นแหละ ถึกแล้ว บอกถึกแล้ว มาจ้ะมา มากินน้ำกันจ้า เมื่อแต่เว้า น้ำมันสิอืดหมดล่ะ อ่ะ สด อืม ขนมจีน อืม กุ้งก็ยังเหลืออยู่เด้อพี่น้อง อ่ะ มือเด้อจ้ะเด้อ อืม ลืมบอก พริกหวาน เอาเส้นให้มันคลุกกับน้ำก่อนพี่น้อง นะ ให้มันคลุกกับน้ำส้มตำก่อน เส้นมันแห้งไป มาจ้ะ อุ้ยไข่ก็แลน ไข่ก่อนมันกิ่ง หมากแรดิช ไปเห็นใบมันสด ก็เลยจะกินใบมันด้วยนะคะ อืม อ่อน หมากแรดิชนี่อ่อนมาก ฟันเหล็กยังเคี้ยวได้เลย ล้างสะอาดแล้วนะคะใบ ใบแรดิช มาด้วยจ้ะเด้อ วันนี้วันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดของเอ่อออสเตรเลียค่ะ วันหยุดสาธารณะของออสเตรเลียปกติ เป้ต้องไปเรียนวันนี้แต่ไม่ได้ไปไปพรุ่งนี้ค่ะ ใบหมากแรดิช รู้สึกว่ามันสิคล้ายๆกับ ผักกาดเขียวอะพี่น้อง มันจะเหินๆเหมือนผักกาดเขียวเด้อ ไข่เยี่ยวม้าจ้ะ ว่าจะยำกินไม่ได้ยำสักทีกินมันแบบนี้แหละพี่น้อง อืม แซ่บกัน ผักไม่เยอะ อืม โคเล่เลยเลยบาทเนี่ย น้ำส้มตำให้ ไม่ได้กินนาน อืม ไม่ได้กินนาน รีบกินก่อนที่แฟนจะเลิกงาน <laughs> คันเลิกงานมาละเปิดเพลงเปิดโทรทัศน์เสียงดังดัง อืมเป็นหวยอ่อน กัดง่ายครับ อืม มาเด้อจ้ามาเด้อ อืม เป็นระบาดเนี่ย อืมกรอบคัก อืม อ่ำส้มตำข่อย เกียงมันหล่น อืม กินแล้วฟันดำ <laughs> กินยังบ่ถือเลย ไป แขนใครพี่น้อง คลิปนี้กับพ่อจำหนีกันเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้เด้อ นานๆมาทีนะคะ แบบคลิปกินแบบเต็มๆอย่างเงี้ยนานๆมาทีนะคะ ปกติคลิปเป้มันจะสั้นๆ แล้วก็แทบจะไม่ค่อยได้ลงทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วเด้อ แต่เด้อ ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า